ครูลงโทษนักเรียนนอกเหนือจากวิธีการที่ระเบียบกำหนดเป็นความผิดวินัยก่อเจ้า ข้อเท็จจริงในคดีนี้มีอยู่ว่า ในวันเกิดเหตุ เด็กชายแดงเข้าห้องเรียนจ้า แล้วก็ส่งเสียงดัง ยะหื้อครูจืดเปิ้นบ่ปอใจ ก็เลยใจมือผลักเด็กชายแดงหงายหลัง แล้วก็ใจมือจับปาก เอาแท่งชอล์กยัดใส่ปาก แหมบ่ปอครูยังใจแปรงลบกระดาน ตีเข้าตีบริเวณใบหน้าและหลังด้านซ้าย ยะหื้อเด็กชายแดงเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แม่ของเด็กชายแดงฮู้เรื่อง ก็เลยมาร้องเรียนกล่าวหาว่าครูจืดเนี่ยลงโทษเด็กชายแดงรุนแรงเกินกว่าเหตุ จากนั้นผู้อำนวยการเขตซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของครูจืด ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ต่อมาได้มีคำสั่งลงโทษครูจืด โดยตัดเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งเดือน ครูจืดเปิ้นบ่ปอใจก็เลยอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว แต่ผู้อำนวยการสำนักการศึกษามีมติให้ยกอุทธรณ์ ครูจืดหันว่าการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวบ่ถูกต้องตามระเบียบ แล้วก็บ่หันโตยกับคำสั่งลงโทษตัดเงินเดือน ก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเจ้า คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ตี อบ หนึ่งสองทับสองห้าหกศูนย์ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วหันว่าครูจืดได้กระทำความผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหา ด้วยการลงโทษเด็กชายแดงบ่เป็นโทษที่กำหนดไว้ตามข้อห้าของระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษา พ.ศ. สองห้าสี่แปด ที่กำหนดให้ลงโทษนักเรียนหรือนักศึกษาที่กระทำความผิดมีสี่สถานดังนี้ หนึ่ง ว่ากล่าวตักเตือน สอง ทำทัณฑ์บน สาม ตัดคะแนนความประพฤติ สี่ ทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อีกทั้งวิธีการลงโทษที่รุนแรงยังเป็นเรื่องต้องห้ามตามข้อหกของระเบียบดังกล่าวโตย กรณีจึงเป็นความผิดวินัยบ่ร้ายแรง ฐานบ่ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด และฐานบ่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ การที่ผู้บังคับบัญชาได้มีคำสั่งลงโทษตัดเงินเดือนผู้ฟ้องคดี ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งเดือน จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ศาลพิพากษายกฟ้องเจ้า